สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้ม บ้านขามหนองกี่สำหรับผู้ที่มีดนตรีในหัวใจ บ่จำกัดวัยและอายุครับ มื้อนี้บ่มีดนตรีเด้อครับเด้อ มาเบิ่งนก กินปลีนะครับ กำลังกกไข่อยู่ในรังคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 14 นะครับก็แม่นกก็ยังกกไข่อยู่คือเก่านะครับ ก็ อยู่ข้างหน้าต่างเฮือนนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ก็มีไข่อยู่2หน่วยนะครับข้างใน เปิดนะครับก็เปิดเบิ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวสิลองเปิดหน้าต่างเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นการถ่ายให้ชัดๆ บินไปแล้วท่านผู้ชมบินไปแล้วบินออกไป นะครับ แม่บินกลับมาแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ เข้าไปคือเขานะครับ เมื่อกี้ลองเปิดหน้าต่างดูนะครับ แม่ก็ตกใจแล้วก็บิน ออกไป และตอนนี้ก็บินกลับเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับตอนนี้ผมปิดหน้าต่างแล้วนะครับ นี่แหละครับก็เรียนรู้สังเกตไปด้วยกันเพื่อไม่เป็นการรบกวนแม่นก จนเกินไปนะครับเพื่อไม่ให้แม่นกตกใจ เราก็จะค่อยๆ นะครับ ถ่าย ค่อยๆบรรยายไป นะครับเห็นไหมครับนี่ให้ดูกันชัดๆ เสียดายว่ามันเปิดกระจกไปไม่ได้นะครับ เปิดกระจกแล้วแม่นกมันก็จะบินหนี พอแม่นกตกใจแม่นกก็ระแวดระวังภัยเหมือนกันครับ ฉะนั้นผมจึงถ่ายอยู่หลัง บานหน้าต่าง บานหน้าต่างจะเป็นสีชานะครับ เหมือนที่ผมเคยบอก นะครับ มองจากข้างนอกมามันก็จะไม่ค่อยเห็น เหมือน รถติดฟิล์มนะครับ เหมือนฟิล์มรถยนต์ประมาณนั้นเลยครับ แต่ถ้าเปิดหน้าต่างไปเมื่อไหร่แม่นกเห็นเราก็จะบินออกไป นะครับ แล้วก็บินหนีไป เห็นไหมครับเด็กๆนะครับ เราก็ศึกษานกเป็นวันที่ 14 แล้วนะครับ ข้างในจะมีไข่อยู่2ฟอง นะครับ ซึ่งเป็นไข่ที่เล็กมากนะครับ เท่ากับ ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ตอนแรกที่เคยบอกว่าใหญ่เท่านิ้วโป้ง ดูอีกทีไม่ใช่ครับ เล็กเท่ากับนิ้วก้อยเลย นะครับ แต่เราไม่ได้ไปสัมผัสมันนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้อุณหภูมิของไข่เนี่ย นะครับ เปลี่ยนแปลงไป เราก็แค่ ก้มดูในรังนะครับ ว่ามีกี่ฟอง 2 ฟองนะครับ เล็กๆครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็มาตามติดชีวิต ของ นก Little Eaten Bee ในตระกูลของ Hummingbird นะครับ ก็ Little ก็แปลว่าเล็ก Eaten ก็แปลว่ากิน Bee ก็แปลว่าผึ้งนะครับ หรือนกกินน้ำผึ้ง หรือนกกินปลีนั่นเองนะครับ For today, my friend, you can see we follow the bird where it made the egg to be warm for the newborn. She stay always inside in the net, like the same the passing day I have show you like that, and then you can see always like we is the how about the bird to be warm the egg. They stay inside like that. They have two of the egg inside.
To get warm. But today is not finished, not yet warm enough. Must be waiting for another day, for couple day, and then the baby is come out from shell of the egg. Okay, thank you. Have a nice day. See you, my friend, and see you, everybody. If you like it, please like, share, subscribe, and press the bell. Oh, it's gone away. Flying. Okay, see you later.